สวัสดีครับพี่น้อง FC สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวเยาว์ ชาแนลอีกคือเก่าพี่น้องนะครับ มื้อนี้กะมาไถฮุดนานะครับผมเนาะ นะครับ มาไถฮุดนาแล้วกะสิพามาเก็บบักหอยพี่น้อง เก็บบักหอยไปเฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้อง นี่ครับ บ่าวเยาว์ก็เก็บกะ นี่ แต่กะสิได้พอได้ก้อยแล้วเด้พี่น้อง กะสิได้พอได้ก้อยแล้ว นี่ครับ <laughs> โอ้ย แห้งอีหลีพี่น้องปีนี้นะครับ นี่พี่น้อง บ่แม่นท่งกุลาฮ้องไห้ <laughs> แล้งแฮง นี่พี่น้อง บักหอย บักหอยเน่าบ่นี่ นี่ครับ เน่าบ่ บ่เน่าครับ ตัวนี้บ่เน่า นี่ครับผมที่บ่าวเยาว์เก็บได้ นี่ครับผม มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อ้วนๆ ครับ หอยไงนะครับ บักหอยไงนะครับ หาเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง หาเบิ่งไปเรื่อยๆ เบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะครับผม อุ้ย แห้งอีหลีพี่น้อง ความแห้งแล้งครับ นี่พี่น้องอีกอันหนึ่ง นี่ครับ หอยเชอรี่พี่น้อง ต้องมียาดมพร้อม <laughs> คันบ่ซั้นตายแดด แดดคักอีหลีครับ แดดแฮงนะครับผม หาบักหอยไปก้อยก่อนพี่น้อง หาบักหอยไปก้อยก่อน ไป
สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ ไปไถมา นามา ได้บักหอยพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินก้อยบักหอย ตอนใหญ่ๆ เนื้อแน่นๆ อ้วนๆ เลยพี่น้อง อ้วนคือผู้กินนี่ล่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง เฮ็ดที่จังคนไปเก็บมานี่ได้
ไหว นั่งหาอยู่เฮือนก็อิ่มได้
มามาพี่น้อง มา โอ้ย
มาจ้า โอ้ย พี่น้องจ้า
โอ้ย มา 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 ก้อยหอย ก้อยหอยไง
ก้อยหอยไง หอยเชอรี่ไง
ฮ้อนแดด
โตใหญ่ๆ อ้วนๆ พี่น้อง
อู้ คำมีแต่แบบบูมๆ เลย
มื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ หาอยู่หากินมื้อนี้
น้ำหมูแดงอยู่วะ
หมูแดงกำลังไข่เลยหั่น เก็บผักอาหารคู่โขบๆ เลย
ก้อยไข่มดแดงจักมื้อ
ดีแฮงพี่น้องเอ้ย มาเลยจ้ะพี่น้อง มาเด้อ ไปกองเขามาเด้อ เนื้อแน่นแฮง
มันอ้วนนะ ช่วงนี้มันอ้วน <coughs> ขนาดบ่ได้กินอาหารก็อ้วน เพราะว่ามันอยู่ในไง
หอยไงพี่น้อง
หอยไง
อ้วนดีขนาด คุยกับผักกระโดน เข้ากันขนาดเลย
ตอนนี้ไงพูด เต็มปากเต็มคำเลย
ต้องเต็มปากเต็มคำดีนะพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย
ดีค่ะ ไปเป็นเก็บมาอีกเหรอ
<laughs> เดี๋ยวจะเก็บมาฝาก ไถนาก็ยังบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง
เอามาย่าง
ข้าจะเก็บแต่บักหอย
เอามาย่างเฮ็ดบาร์บีคิว
เอาบาร์บีคิวเนาะ
แม่น
สู่พี่น้องกินคือเก่า
แม่น ยำก็แซ่บได้พี่น้องบักหอย
ถ้าเบิ่งยำบักหอยแล้วบัด
ลวกแล้วก็เฮ็ดน้ำแจ่ว ปั่นก็กินกับใส่ใส่น้ำ อุ้ย เด็ดอย่าบอกใครเลย อร่อยลืมผัว มันล้นกันเรื่องแซ่บเนาะ
แม่น สุดยอดเลย
นี่ข่อยอาศัยกินนำผัวดอกพี่น้อง ข่อยบ่ฮู้เฮ็ดก้อยบักหอย ผัวเฮ็ดให้กิน
เดี๋ยวรอบหน้าสิพาเฮ็ด เอายำดีกว่า เจ้าถนัดยำ ถนัดยำ ยัดยำ
แซ่บ มื้อนี้มาสองคนเนาะจ้ะ แม่เฒ่าเพิ่นติดภารกิจ
แม่เฒ่าหนีจาก
แม่น
เอ้า
มื้อนี้อัน ลาวเป็นนักธุรกิจ ลาวต้องไปเทรดหุ้นลาวมื้อนี้ คือหา เออ